ข่าว Thaipbs ความจริงโดยตัวจริง
การลงพื้นที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ ก็ช่วยให้นักศึกษาเวียดนามที่เลือกเรียนภาษาไทย ทั้งสนุกและได้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์บ้านเราไปพร้อมกันค่ะ ซึ่งนอกจากจะเป็นการเตรียมตัวก่อนก้าวเป็นประชาคมอาเซียนนะคะ การรู้ทักษะพื้นฐานภาษาไทยค่ะ ก็ช่วยสร้างโอกาสทางอาชีพ และช่วยให้สองชาติเข้าใจกันมากขึ้น ติดตามจากรายงานร่วมรากเดียวกันค่ะ
แม้เป็นเรือพระราชพิธีจำลอง แต่ความงดงามที่ใกล้เคียงกับภาพในตำราทำให้กลุ่มนักศึกษาเวียดนามที่ศึกษาภาษาไทยกลุ่มนี้ ตั้งใจอ่านและฟังเรื่องราวของกระบวนพยุหยาตราทางชลมารคที่แม้จะเต็มไปด้วยคำราชาศัพท์ แต่ก็ทำให้ได้ความรู้ด้านภาษาไทยเพิ่มอีกมาก
นี่ก็เป็นกิจกรรมเรียนรู้เมืองไทยในหนึ่งวันที่เมืองโบราณนะคะของนักศึกษาเวียดนามค่ะที่มาเรียนรู้เรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมไทยในประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะคะก็อย่างที่เห็นค่ะทุกคนกำลังอ่านเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทหินพนมรุ้งถ้าฟังแล้วก็อ่านภาษาไทยกันได้อย่างคล่องแคล่วทีเดียวค่ะ
ชวนให้ตื่นตาตื่นใจกับปราสาทหินพนมรุ้งจำลองจากจังหวัดบุรีรัมย์ที่ทำให้เหงียนตันลันบาวนักศึกษาชาวเวียดนามเอกภาษาไทยชั้นปีที่สามนึกถึงเจดีย์ไทม์แจมทางภาคกลางของเวียดนามที่มีชายแดนติดกับประเทศกัมพูชาจึงมีสถาปัตยกรรมที่คล้ายคลึงกันกิจกรรมนอกตำราที่ได้มาเห็นศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยตัวเองยังมีส่วนส่งเสริมทักษะด้านภาษาไทยที่เธอเลือกเรียนเป็นวิชาเอกมากว่าสามปีให้พัฒนามากขึ้นหวังนำความรู้นี้ไปประกอบอาชีพในอนาคต
หนูก็ตั้งใจว่าภาษาไทยนี้จะเป็น เหมือนอาวุธที่สำคัญจะใช้ใน เข้าสู่ความสำเร็จในอนาคตได้ค่ะทำงานได้ค่ะที่โฮจิมินห์เพื่อนเพื่อนก็ติดต่อแล้วก็บอกว่าอยากเรียนภาษาไทยบ้างเลยสอนให้เราบ้างแบบนั้นแล้วก็คนเวียดนามก็อยากมาเที่ยวที่ไทยมากค่ะ
การสอนภาษาไทยนี้เราก็สอนเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย แล้วก็ประวัติศาสตร์สังคมไทย แต่น้องๆส่วนใหญ่ก็จะได้เรียนจากหนังสือจาก ตำราหนังสือแล้วก็สื่อวิดีทัศน์ แต่ว่าสถานที่จริงเนี่ยน้องยังไม่ได้ยังไม่ได้เห็น ทีนี้ที่น้องได้มาเราก็เน้นให้น้องได้ไปดูสถานที่ที่จริงสามารถสัมผัสได้จริงอะครับคือน้องออกมาจากมหาวิทยาลัยมาทัศนศึกษาเนี่ยน้องจะได้คุยกับคนอื่นๆด้วยด้วยตัวเอง ก็จะเสริมทักษะการพูดการฟังให้น้องด้วยอะครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เราผ่านภาคเหนือเนี่ยที่มีช่องหน้าต่างน้อยๆนะช่องหน้าต่างเล็กๆ เพราะว่าอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่เมืองไทยหมดเลยนะคะ
การเรียนรู้นอกห้องเรียนของนักศึกษาเวียดนามในโครงการฝึกอบรมภาษาไทยระยะสั้นประจำปีของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรโดยการสนับสนุนของสำนักงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศหรือสพรที่ดำเนินมาเป็นปีที่สิบห้าแล้ว ทำให้นักศึกษาหลายรุ่นที่มีโอกาสเดินทางมาประเทศไทย บอกต่อถึงความประทับใจในวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่แฝงด้วยความสนุกสนานเป็นมิตร เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้นักศึกษาในเวียดนามไม่น้อย ยังคงเลือกเรียนภาษาไทยเป็นภาษาที่สองและสาม
ชอบทำงานเกี่ยวกับโรงแรมค่ะ ก็อยากเรียนอีกภาษาคือภาษาอังกฤษเพราะที่เวียดนามก็ใช้ภาษาอังกฤษเป็นเป็นหลัก ก็ชอบและจะเรียนภาษาอังกฤษกับภาษาไทย และทำงานที่เวียดนามหรือที่นี่ก็ได้ถ้ามีโอกาสค่ะ
หนูหนูไม่เคยคิดว่าจะเลือกเรียนภาษาไทยและ มาแต่ว่ายิ่งเรียนยิ่งชอบ ภาษาไทยอักษรไทยอักษรไทยก็น่ารักมากค่ะ <laughs> สำหรับหนูค่ะ และวัฒนธรรมไทยค่ะ
ไปต่อยอดเนี่ยได้ได้หลายหลายหลายอาชีพนะคะ อย่างทางโฮจิมินห์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคนไทยไปทำธุรกิจเยอะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องการคนที่พูดภาษาไทยได้ก็มาช่วยเหลือตรงนี้หรือว่าอย่างเวลารัฐบาลไทยไปหรือว่าคณะอาจารย์นะคะไปดูงานหรืออะไรก็จะมีลูกศิษย์ทางนู้นเนี่ยมามาต้อนรับแล้วก็เป็นล่ามให้นะคะค่ะ
หลังมหาวิทยาลัยรัฐบาลในเมืองใหญ่ของเวียดนาม เปิดสอนหลักสูตรวิชาภาษาไทยมากว่า สิบ ปี เพื่อสานสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ภายหลังเข้าร่วมเป็นสมาชิกในกลุ่มอาเซียนเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนในอีกไม่ช้า จะยิ่งเพิ่มโอกาสให้นักศึกษาเวียดนาม ที่มีความสามารถใช้ภาษาไทย ทั้งการเจรจา อ่านเขียน ได้มีส่วนในการทำงานร่วมกันของสองประเทศบ้านใกล้ และขับเคลื่อนโอกาสทางธุรกิจไปด้วยกัน อัญชลี โปสุวรรณ ไทย พี บี เอส รายงาน